ร้านเดิมร้านดังร้านเด็ดของเรานะครับ เจ๊โหน่งก๋วยเตี๋ยวไก่อุทัยธานีนะครับ นี่ขายดีมาก กระทะเป็นโม่ๆเลยนะครับ สะอาดนะครับลูกค้าแน่นนะครับ เรามาอุทัยเราก็ต้องมาฝากท้องที่นี่ประจำนะครับ บรรยากาศในร้านก็
กินตามตังกรูสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่จังหวัดอุทัยนะคะ
มึงจะไปไหน
มากินก๋วยเตี๋ยว
กินกล้วยแขก
ก๋วยเตี๋ยวไก่
เจ๊โหน่ง
ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊โหนกนะคะ
ร้านดังร้านดัง
มีคากิ
อืม
มีตีนไก่ นี่อันนี้ของเรา
มี
อันนี้ของเรานี่ ของเราเป็นแบบนี้ทุกคน
มีหมูเด้ง
อันนั้นของเขา
นี่ของเขา
อ่ะเดี๋ยวมาดูกินกันเลย
อืมดูแล้ว แค่กินก็อร่อย อืม
เป่ากันเด้อ
ถ้าเราปรุงเองไม่อร่อยแต่ถ้าปรุงเขาปรุงอร่อย อร่อยโคตรๆอ่ะ มีโอกาสนะครับมาอุทัยนะ ตอกลงยานะครับขอแนะนำ
เขารู้แล้วเขารู้เยอะ แต่พวกที่ดูเรามาไม่ได้หรอกพวกคุณพี่อะ
อืม
บรรดาเพื่อนๆเราอะ
อยู่ว่างๆนะครับ กิน นอน มีแค่นี้
ทำงาน
ทำงาน อืม
คากิอร่อยใช่ไหมล่ะ
ขอบอกต้อง เนี่ยอร่อยโคตร
คากิ
ๆเนื้อใช้มือนะ
ใช้เถอะถ่ายไม่ทันหรอก เดี๋ยวของเรามั่ง แต่เราไม่ต้องถ่าย ถ่ายแต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเนี่ย
สองคนนี้มีความสุขกับการกินนะครับ
แน่ แยวแยวแยว อร่อยชุดๆ นี่ของเรานะคะ
อืม ถ้าไม่กินเก่งคงรวยกว่านี้ แม่ยายบอกไว้
ไม่ต้องมาถึงอุทัยหรอกค่ะ ใครทำเป็นก็ทำกินได้ แค่รู้ว่าปรุงยังไงแค่นั้นเองตามสไตล์เราเลยค่ะ
แต่เขาอร่อยจริง
ตามสไตล์เขาตามสไตล์เราเลย เราอยากกินใช่ไหม เราก็ปรุงเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ ใส่ตีนไก่ ใส่คากิ
นี่เราลงหมดตุ่มแล้ว
อ่า หมูตุ๋น หมูเด้ง แล้วแต่เราเลยนะคะ สไตล์เรา
มาเรากินอย่างนี้ถ่ายแล้ว
เออ
เราชอบมาตอนคนยังไม่เยอะนะ
ร้านไม่ใหญ่แต่คนใหญ่ค่ะ
อืมถ่ายแล้ว ยังไงยังไม่รู้
อร่อยเหมือนเดิม
ชอบกินตีนไหมเหรอ
ยังไม่ได้กินเส้นเลย จะให้กินตีนแล้ว
เปล่าทำไม ไม่เอา
อืม
อร่อย เช้าแล้วยังไม่ได้รีวิวนี่เลย ตีนเป็นตีนนะครับนี่ ร้อนร้อน
เราไม่รีบนะ
หืม
ทุกคนเราไม่รีบ
ไปเรื่อยๆครับ ขี่รถเล่นวันนี้
อืม มาถึงกิน
อ๋อ
เป่าก่อน อืม
ยังไง ลองนี้ไหมนะลองคากิไหม
อืม
กลัวอ้วนทำไม
ไม่กลัว อันนี้ อันนี้
โอ้เด้ง
หมูเด้ง อืม
ยังไง
เด้งจริงๆ
อร่อย
อ๋อ
ซื้อไปฝากลูกกับพ่อปะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ซื้อ
อ่ะกล่าวแล้วขอบคุณ
อ่ะ
มาเลยเนี่ย วิทยุธานินเครื่องเนี้ย ห้าสิบปีอัพนะครับเนี่ย ของมีค่านะครับอนุรักษ์ไว้
กินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน กินตามตังกรูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามและให้กำลังใจเราทุกคลิปนะคะ กินตามตังกรูไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราสองคนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า
พระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย โอ้นี้น่าเกลียดนะ
หลบหลบหลบครับ
อันนี้เขาเก็บปังหม้อนะ
สนิทเขาเก็บปากหม้อร้านตรงข้ามเจ๊โหนกนะครับ
ไส้หวาน
อร่อย
กินของ
ลูกสาวคนโตชอบมาก
ตบ ตบด้วยของหวาน
เป็นไง ซื้อไปกี่กล่องอะ
อ่า เต็มปากเลย
กินให้กลมนะครับสองคนผัวเมียใครจะกลมกว่ากัน